ฝนพรำบนดอยมันน้องใจน้อยแค่ตัวมีภัยก็แม่นละนอกเกือบตาย แค่กึดบัดได้ละลายไปแล้ว ฝนตกจางๆอยากฮู้ว่าอายเงาปางพองก่อถ้าอายฮือรอก็เจอ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวจังหวัดลพบุรีนะคะ นี่ค่ะ เราก็เป็นคนลพบุรีนะ แล้วก็ได้สัมผัสงานวังหรือการแต่งชุดไทยเนี่ยคือมาตั้งแต่เด็กเลย คือที่เนี่ยเขาแต่งชุดไทยแต่งผ้าไทยไปโรงเรียนไปทำงานเป็นเรื่องปกติเลยนะคะ แต่พอเราได้ไปแบบอยู่ที่อื่นไปทำงานที่อื่น แล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลากลับบ้านเนี่ย เราไม่ได้แต่งชุดไทยมาเป็นสิบปีเลยนะจำไม่ได้อะแต่รู้ว่านานมากเลยนะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่มาเช่าชุดด้วยนะคะ ยังไงก็ขอเชิญชวนนะคะให้มาเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชื่องานเต็มๆเลยเนาะเขาก็จัดเป็นงานประจำปีนะ ก็แต่งชุดไทยกันแบบเนี้ย เดินกินข้าวเดินช้อปปิ้งเดินตลาดเป็นเรื่องปกตินะคะ ก็แต่งชุดไทยห่มสบายหรือจะเป็นผ้าพื้นผ้ามันนะคะ ก็ถ้าสมัยเรียนก็จะแบบแต่งอ่ากับกระโปรงนักเรียนนะคะ แต่งกับกางเกงกีฬาคือแบบเป็นเรื่องปกติมากเลยอ่ะก็อยากให้มานะคะ ก็ที่นี่ก็เรียกว่าวังนารายณ์ราชนิเวศนะคะ ก็เป็นของสมัยพระนารายณ์นะคะ ที่ท่านได้มาอ่าปกครองเนาะเมืองลพบุรี
ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่า สิบสอง ท้องพระโรง
นี่บรรยากาศในงานตอนกลางวันนะคะ ก็บรรยากาศตอนกลางวันเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาถ่ายรูปได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดย้อนยุคนะคะ โซนเนี้ยจะต้องใช้เบี้ยในการจ่ายนะ เราก็ต้องอ่าแลกเงินแลกเป็นเบี้ยนะในการซื้อของ ก็เป็นอ่ากิจกรรมแล้วก็บรรยากาศที่รู้สึกว่าเราได้ย้อนยุคจริงๆนะคะ ก็มาแต่งชุดไทยกันนะคะ แบบอ่าผู้คนเยอะแยะน่ารักนะคะ มีหลากหลายเลยก็แวะมาเที่ยวได้นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศเนาะก็คำขวัญของจังหวัดลพบุรีก็ว่านารายณ์คู่บ้านนะคะสามประการคู่เมือง ปางสามยอดลือเรื่อง เมืองแห่งดินสอพอง เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เกิดก้องแผ่นดินทองเมืองสมเด็จพระนารายณ์
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วังนารายณ์จังหวัดลพบุรี
บรรยากาศในพระราชวังนะคะ ก็จะมีหลายโซนนะคะ โซนพระราชวังโซนนอก โซนกลาง และก็โซนในนะคะ อ่าสำหรับปีนี้จากที่เห็นในการจัดเนี่ยก็จะเน้นเป็นอ่าประดับไฟนะคะ ดอกไม้แล้วก็มีแบบว่าเป็นไฟแบบเคลื่อนไหวนะคะ ก็ธีมแต่ละปีเนี่ยก็จะแบบเน้นธรรมชาตินะคะ มีสีสันมีแสงสีนะคะ ปีก่อนๆเหมือนเคยเห็นว่าแบบมีชิงช้าให้นั่งด้วยนะคะ ก็ สามารถเดินได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยแล้วแต่คนชอบนะคะ วันนี้เราก็เช่าชุดมา ต้องเอาให้คุ้มอ่ะ ชุดนี้นะคะเช่ามาสองร้อยบาทพร้อมเครื่องประดับ รู้สึกว่าคุ้มมากอ่ะ เป็นการสวยที่ประหยัดที่สุดนะคะ ก็ อ่าได้ตัวโจงกระเบนนะคะ แล้วเราก็ห่มสบายสามารถเลือกสีได้เนาะ เราก็รู้สึกว่า เออ ลองสีน้ำตาลละกัน มันน่าจะดูบรรยากาศดีนะคะ ตรงนี้เราก็รู้สึกว่า ถ้าถ่ายรูปตอนกลางวันน่ะ ก็จะได้แสงแล้วก็ความสวยของธรรมชาติอีกแบบหนึ่ง ดังนั้นเราก็เลยมาถ่ายรูปตอนกลางวันกันนะคะ ก็ไม่เชิงกลางวันหรอกเพราะว่าตอนนี้บรรยากาศประมาณ สี่โมงเย็น แต่ว่าแดดยังร้อนอยู่ วันนี้ก็มาแบบฉ่ำๆนะคะ ก็ไม่ไม่ได้แต่งหน้าทำผมนะคะ อันนี้เราก็แค่เช่าชุดอย่างเดียวเนาะ ถ้าใครสะดวกแต่งหน้าทำผมที่ร้านก็จะคิดเพิ่มอีกสามร้อยบาท อ่า ก็ ลองแวะมาเที่ยวดูนะคะ บางคนอ่ะอาจจะคิดว่าต้องแต่งชุดไทยถึงจะเข้างานได้ อันนี้ไม่จริงนะคะ ก็สามารถแต่งชุดเต้นชุดเที่ยวนะคะ หรือบางคนเลิกงานเลิกเรียนก็แวะมาเที่ยวได้เลยเนาะ ดังนั้น ของในงานนะคะก็จะมีราคาไม่แพงส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้า โอท็อป นะคะ สินค้าพื้นบ้านนะคะ ก็จะมีการออกบูธของ อำเภอต่างๆนะคะ ร้านค้าต่างๆ สถานอ่า อ่าให้บริการรวมถึงโรงเรียนนะคะ หน่วยงานราชการต่างๆ ก็จะมา ตั้งไว้บริการเนาะ ตรงนี้ก็ในบริเวณพระราชวังด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมีพิพิธภัณฑ์ที่ตั้งอยู่ก็จะเป็นตึกสีเขียวแบบนี้นะคะ ดูสวยเหมือนกันนะ ถ้าใครชอบแบบ แนววินเทจพีเรียดมาถ่ายรูปตรงนี้ก็สวยเหมือนกันเนาะ เราก็ได้เดินรอบๆนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าแดดแดดเยอะอยู่ขนาดตอนเย็นยังแดดแรงเนาะ เราก็ได้รูปมาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวท้ายคลิปจะแปะๆรูปไว้นะคะ ว่าจะได้รูปแบบไหนบ้าง แล้วถ้าใครสายช้อปปิ้งนะคะ มาเดินเลยเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าเยอะมากนะคะ เสร็จแล้วถ้าเดินเสร็จเราก็ต้องหิวใช่ไหม แล้วเราก็จะมีโซนของกินนะคะ มีทั้งภายในและก็ภายข้างนอกวังด้วย ก็มาหาของกินกันนะคะ เราก็กินง่ายๆนะ เพราะว่ารองท้องแบบเบาๆ ลูกชิ้นปิ้งขายแค่ไม้ห้าบาท แล้วก็ ซื้อห้าแถมหนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็หยิบผักได้เลยเนาะ ร้านข้างๆก็มีบาร์บีคิวก็เลยจัดมาอีกนิดหน่อยนะคะ จากนั้นก็เดินถ่ายรูปเล่นนะคะ ให้เต็มที่เลยเนาะ เพราะว่าบรรยากาศตอนกลางวันเนี่ย เพิ่งรู้ว่าแสงเขาสวยแล้วก็ถ่ายรูปได้โอเคมากๆเลยอะ่ะ ก็เดี๋ยวจะมี part ตอนกลางคืนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายรูปเก็บบรรยากาศตอนกลางคืนอีกทีนะคะ ส่วนภาพตอนกลางวันเนี่ย เราก็ได้ถ่ายมาบางส่วนแล้ว เดี๋ยวเอาภาพมาให้ดูกัน หน้าตาก็จะออกแดดสู้แดดนิดนึงนะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะมาเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์จังหวัดลพบุรีกันนะคะ